เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในฤดูกาลนี้ค่ะ ต้องยอมรับจริงๆ ว่าทีม Brooklyn Nets เนี่ยสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆบาสอย่างพวกเราครั้งแล้วครั้งเล่า ล่าสุดเนี่ยการได้ตัวมาของ LaMarcus Aldridge ค่ะ ก็ยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับพวกเราขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากที่ตอนแรกอะกระแสก็คือจะไปร่วมกับทีม Miami Heat แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะแอดมินเอและมากไปกว่านั้นค่ะ
ครับ
การมาร่วมกับ Brooklyn Nets เนี่ยค่ะมันมีผลอย่างไรบ้างกับตัวเขาเอง LaMarcus Aldridge นะคะแล้วมีผลยังไงกับทีมบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะให้แอดมินเอเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังอ่ะ
เหลาอีกแล้วใช่ไหมครับ เมื่อวานก็เพิ่งเหลา วันนี้ขอกำลังใจเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วยกด sub ให้พวกเราด้วยนะครับ
กดไลค์ด้วยนะคะ
ก่อนอื่นนี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามข่าวนะครับว่าทำไม LaMarcus Aldridge ถึงมาร่วมทีมกับ
ค่ะ
Brooklyn Nets ได้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเขามีการเจรจา buyout กับทีม San Antonio Spurs ครับเพราะว่าเนื่องจากทางทีมเนี่ยไม่สามารถจะหาคู่เทรดได้สัญญาของ LaMarcus Aldridge เนี่ยค่อนข้างสูง และผลงานของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่ต้องการของหลายๆทีม
ค่ะ
ดังนั้นการเทรดจึงไม่เกิดขึ้นการ buyout เป็นทางออกที่ดีที่สุด
ค่ะ
และเมื่อนักกีฬามีการ buyout แบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเป็น free agent เขามีสิทธิ์ในการตัดสินใจนะครับว่าจะไปร่วมงานกับทีมไหนตามแต่ใจตัวเองต้องการเลยครับน้องๆ หลายๆ คนที่อ่านคอมเมนต์เนี่ยครับตามวงการบาสต่างๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าโอ้คอมเมนต์นี้ก็ว่า Brooklyn Nets เนี่ยโกง Brooklyn Nets เนี่ยเอาเปรียบจริงๆ ต้องบอกน้องๆ แบบนี้นะครับหลายๆ คนที่อาจจะไม่ได้ติดตามบาส NBA มาโดยตลอด สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องการโกงนะครับคอมเมนต์ที่ว่าโกงเนี่ยบางทีอาจจะเป็นการประชดประชันของคนที่คอมเมนต์ครับเขาไม่ได้โกงนะครับถ้าเกิดโกงเนี่ยทาง
ค่ะ
NBA เขาไม่ยอมแน่นอน ทุกอย่างเป็นไปตามกฎครับ
อืม
นะฮะ LaMarcus Aldridge มาในฐานะ free agent เข้ามาในสัญญาขั้นต่ำครับ จริง ๆ ตอนแรกอย่างที่แอดมินตูนพูดเขามีข่าวกับ Miami Heat แต่ด้วยความที่ผลงานของ Miami Heat ครับไม่ค่อยสม่ำเสมอ
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยมาร่วมกับ Brooklyn Nets ดีกว่า เพราะว่าในช่วงนี้เป็นถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายในชีวิตการเล่นของตัวเขาแล้ว เขาก็อยากจะได้แหวนสักวงหนึ่งก่อนที่จะเลิกเนี่ยแหละครับถ้าเกิดไปอยู่กับ
ค่ะ
Miami Heat เนี่ยถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆเองเนี่ยก็น่าจะตัดสินใจได้ไม่ยากเพราะว่า Miami Heat กับ Brooklyn Nets เนี่ยโอกาสพูดง่ายๆก็คือ Brooklyn Nets เนี่ยมีโอกาสเป็นแชมป์ได้มากกว่า
จริงค่ะ
นี่คือที่มาที่ไปครับว่าทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ย LaMarcus Aldridge ถึงตัดสินใจมาอยู่ Brooklyn Nets ครับ
ทีนี้เรามารู้จักกับ LaMarcus Aldridge กันให้มากหน่อยนะคะ เขาคืออดีตดราฟต์อันดับ 2 ปี 2006 ค่ะ เขาอยู่ใน NBA นะคะ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 15 และตอนนี้ค่ะ อายุ 35 กำลังจะเข้า 36 ปีในช่วง Play-off นี่แหละค่ะ ในส่วนของผลงานค่ะ Aldridge คืออดีต All Star 7 สมัย เขาติด All NBA ทีม 2-2 ครั้งค่ะ ติด All NBA ทีม 3 อีก 3 ครั้ง อยู่กับ Portland Trail Blazers 9 ฤดูกาล อยู่กับ San Antonio Spurs อีก 5 ฤดูกาลครึ่ง อีกครึ่งฤดูกาลเนี่ยก็คืออยู่กับ Brooklyn Nets เนี่ยแหละค่ะ เขามีประสบการณ์ใน Play-off กับ Portland Trail Blazers แล้วก็ San Antonio Spurs อีก 72 เกม แม้ว่าตอนนี้ผลงานของเขาเนี่ยจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนตอนที่รุ่งโรจน์ก็ตามนะคะ แต่ว่าศักยภาพของเขาอย่างที่บอกนะคะแล้วว่าประสบการณ์ในการเล่นของเขาเนี่ยมีประโยชน์ต่อ Brooklyn Nets แน่นอน ทีนี้ก็อยากจะถามแอดมินเอค่ะว่าการมาของ Aldridge เนี่ยมีความหมายอย่างไรกับ Brooklyn Nets บ้าง
การมาครั้งนี้ของ LaMarcus Aldridge นะครับทำให้ทีม Brooklyn Nets กลายเป็นทีมรวมดาราปี
ค่ะ
2021 แบบสุดๆ จริงๆครับ ถ้าเกิดเอาการติด All Star มารวมกันเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง kyrie เออร์วิงเควินดูแรนต์เบรกกริฟฟินดีอังเดรจอร์แดนรวมถึง
อือฮึ
LaMarcus Aldridge เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับรวมกันแล้วติด
ค่ะ
All Star ทั้งหมด 41 ครั้ง ถือว่าเป็นอันดับ 3 ร่วมนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่มีการติด All Star ร่วมกันในทีมเนี่ยมากขนาดนี้ เป็นรอง Boston Celtics ในชุดปี 2011 ครับ ตอนนั้นเนี่ยผู้เล่นของ Boston Celtics ติดรวมกันทั้งหมดเนี่ย 56 ครั้งเยอะมากๆ และอีกครั้งหนึ่งก็คือ
ค่ะ
Boston Celtics ในปี 2012 ครับ ตอนนั้นเนี่ยติด All Star รวมกันถึง 43 ครั้ง ในชุดนี้ของ Brooklyn Nets เนี่ยเทียบเท่ากับ Miami Heat ในปี 2014 ครับ ติดเท่ากันเลย 41 ครั้ง
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งปวงที่พูดขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ได้แชมป์ NBA สักครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Celtics ปี 2011 2012 หรือจะเป็น
ค่ะ
Miami Heat 2014 แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้นะ Boston Celtics ในชุดนั้นเนี่ยมีทั้ง Shaquille O'Neal ครับเป็น Shaquille O'Neal ช่วงโรยลาก่อนจะเลิกแล้วก็retire
อืม
ไปเนี่ยนะครับก็เลยทำให้การติด All Star ของผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ยมันมากกระโดดขึ้นมาเลยเพราะว่า
อะฮะ
Shaquille O'Neal เนี่ยติด All Star เป็นว่าเล่น หรือจะเป็นอย่าง Miami Heat ครับในปี 2014 เขาก็เจอความยอดเยี่ยมของ San Antonio Spurs เอาชนะไปได้แบบสู้กันไม่ไหวจริงๆ แต่ในกรณีของ Brooklyn Nets ในชุดนี้เนี่ยช่างแตกต่างกันสิ้นเชิงจริงๆนะครับเพราะว่าผู้เล่น
อืม
Big Three ตัวหลักของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเควินดูแรนต์
ค่ะ
kyrie เออร์วิงแล้วก็เจมส์ harden เนี่ยยังถือว่าอยู่ในระดับ peak ในชีวิตการเล่นของตัวเองจริงๆแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเควินดูแรนต์เนี่ยยังคงบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาหลังซ้ายของเขาเนี่ยนะครับแต่เราเห็นก่อนช่วงต้นเปิดฤดูกาลเนี่ยการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายจากวอริเออร์เนี่ยแทบไม่มีผลกับการเล่นเลยการเล่นของ
อืม อือฮึ
KD นี่ยังคงสุดยอดมากๆเจมส์ harden พอย้ายเข้ามาปรับตัวแป๊บเดียวเองครับนี่ก็สุดยอดจริงๆเข้ากับ kyrie เออร์วิงได้อย่างลงตัวจริงๆสำหรับ kyrie เออร์วิงทุกคนก็เห็นกันดีครับแต่ละเกมเนี่ยเหมือนลงมาโชว์เลยว่าการเลี้ยงการ
อืม
cross การข้ามเข้าไปวางเนี่ยมันทำได้ดูง่ายดายจริงๆนะครับนี่คือการเล่นของ
ค่ะ
Big Three ทั้ง 3 คน ดังนั้นการที่ได้ LaMarcus Aldridge เข้ามาแบบนี้เนี่ยเท่ากับกำลังเสริมของพวกเขาเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเราเห็นสภาพของเบรกกริฟฟินนะครับในตอนที่อยู่กับ
อืม ค่ะ อืม
Detroit Pistons เนี่ยโอ้โหป้อแป้มากเลยกระโดดยัดห่วงนี่แทบจะไม่มีเลย
ค่ะ อือฮึ
ตั้งแต่ปี 2019 อยู่กับ Pistons เนี่ยยัดมาแค่ 5 ครั้งเองมั้งครับหลังจากนั้นพอย้ายมา Brooklyn Nets เกมแรกเลยเนี่ยก็ยัดห่วงทันทีเลย
นั่นน่ะสิคะ
อย่างที่แอดมินตูนพูดครับอยากจะยัดเมื่อไหร่อยู่ที่ใจต้องการแค่นั้นเองจริงๆเพราะว่าการเล่นของ
<chuckles> อืม
Brooklyn Nets เนี่ยมันทำให้งานในการเล่นของ Blake Griffin เนี่ยมันง่าย
อือฮึ ค่ะ
เช่นเดียวกันการที่ LaMarcus Aldridge เข้ามาแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นตัวหลักเขาไม่ได้เป็นตัวแบกทีม ความกดดันในการเล่นต่างๆ โดยเฉพาะการเล่นเกมบุกการทำแต้มต่างๆเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเลยครับลงมานี่คือช่วย
อือฮึ
rebound ช่วยป้องกันปากห่วงช่วยเก็บแต้มใต้แป้นช่วยยิง 3 คะแนนอะไรลักษณะนี้แค่นั้นเอง แล้วมันก็จะทำให้งานของเขาง่ายขึ้น
อืม
เพราะว่ามีตัวที่แบบเอาไปดึงตัวประกบทีมตรงข้ามอย่างสบายๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอก KD kyrie แล้วก็ harden ดังนั้นครับไม่ว่าสภาพร่างกายของ
อือฮึ
LaMarcus Aldridge จะเป็นยังไงก็ตามกับ Brooklyn Nets เนี่ยแต่ศักยภาพและพรสวรรค์ในการเล่นของเขาก็ยังคืออดีต draft อันดับ 2 เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ในทีมตอนนี้เนี่ย draft อันดับ 1 อย่าง kyrie ก็มีเบรกกริฟฟินก็
อืม
draft อดีต draft อันดับ 1 draft อันดับ 2 ก็อย่างเควินดูแรนต์นี่ก็ draft อันดับ 2 แล้วก็มาได้ LaMarcus Aldridge เองเจมส์ harden นี่คืออดีต draft อันดับ 3 เรียกว่าโอ้โห
ค่ะโอ้โฮ
สุดๆจริงๆระดับพรสวรรค์ของพวกเขาในตอนนี้เนี่ยนะครับ
และในส่วนของการเล่นล่ะคะแอดมินเอคิดว่าเขาจะเล่นแบบไหนเสริมงานทีมได้อย่างไรและตรงส่วนไหนบ้างคะ
การที่ LaMarcus Aldridge มาแบบนี้ในทีมของ Brooklyn Nets เนี่ยเป็นงานที่ท้าทายของ Rookie Coach อย่าง Steve Nash มากๆครับการที่เขาจะต้องจัดสรรปันส่วนจำนวนนาทีในการลงสนามให้ทุกคน happy นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง
ค่ะ
เรียงเดรจอร์แดนเจฟกรีนนิโคลัสแคลกสตันรวมไปถึงเบรกกริฟฟินอีกและการมาของ LaMarcus Aldridge ครั้งนี้เนี่ยยิ่งมาเพิ่มงานให้กับ
ค่ะ
Steve Nash เป็นอย่างยิ่งในจุดนี้เลยครับ
แอบสงสารเลยจริงๆนะคะฤดูกาลแรกของสตีฟ
ครับ
เนชด้วยเนี่ยเราต้องมาโค้ชทั้งซูเปอร์สตาร์แล้วก็ระดับออลสตาร์ทั้งนั้นเลยค่ะ
ตอนแรกที่ไม่มีข่าวของ LaMarcus Aldridge เนี่ยพวกเขาเอาเบรกกริฟฟินเข้ามาเนี่ยเพราะว่าต้องการจะเอามาเป็นบทบาทสำรองในตำแหน่งเซนเตอร์อยากจะเอามาเป็นแบบ small ball ครับแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยในวันที่เราทำวิดีโออยู่นี่นะครับจำนวนการลงสนามของเบรกกริฟฟินเนี่ยอยู่ที่ 55 นาทีแต่เขายืนในตำแหน่ง power forward เนี่ย42 นาทีนะครับเรียกว่าถ้าเกิดจุดนี้เนี่ยเควินดูแรนต์กลับมาเนี่ยน่าจะน้อยลงน้อยลงเราอาจจะเห็นเขาเป็น
อืม
backup ทั้ง power forward รวมไปถึงเซนเตอร์ก็เป็นได้นะครับแต่ณจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามชมเกมของ
ค่ะ
Brooklyn Nets มาโดยตลอด Steve Nash ในช่วงท้ายเกมในช่วงที่เรียกว่า dead line up เนี่ยคอยปิดเกมคอยตัดการคู่แข่งในช่วงท้ายเนี่ยเขายังคงใช้เจฟกรีนนะครับยืนเป็นตำแหน่งเซนเตอร์โดยทั้ง
อ่าฮะ
4 คนเนี่ยแน่นอนตัวหลักทั้ง 3 ก็คือเควินดูแรนต์เจมส์ harden kyrie เออร์วิงและอีกหนึ่งคนก็คือโจแฮร์ริสทั้งหมดนี่คือชุด
ค่ะ
dead line up ของพวกเขาเพราะว่าเจฟกรีนเนี่ยมีการยิง 3 คะแนนที่ค่อนข้างโอเคกว่าทำให้เกมบุกของ Brooklyn Nets เนี่ยค่อนข้างไหลลื่นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปในการเล่นเกมรับของเจฟกรีนที่เขาไม่ใช่ตำแหน่งเซนเตอร์แบบธรรมชาติรูปร่างเขาเป็นรองถ้าเจอผู้เล่นตัวใหญ่นะครับอย่างโจเอมบีดแบบนี้เนี่ยหรือจะเป็นอย่างบรูคโลเปสหรือจะเป็นอย่างยานิสอันเทโทคุมโปก็ตามเนี่ยนะครับยังไงก็เป็นรองแน่นอน
อ่าฮะ อืม ค่ะ
การที่ LaMarcus Aldridge เข้ามาเสริมแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ทีมของพวกเขามีทางเลือกมากขึ้นครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเจอผู้เล่นตัวใหญ่อย่างสมมุติว่าเจอกับซิกเซอร์เนี่ยมีทั้งเบนซิมมอนส์มีทั้งโจเอมบีดแบบนี้เนี่ยพวกเขาอาจจะเริ่มด้วยเดียงเดรจอร์แดนก่อนก็เป็นได้ครับมีทั้งเดียงเดรจอร์แดนเจฟกรีน
อะค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ใช้เบรกกริฟฟินกับ LaMarcus Aldridge เป็นบทบาทสำรองโดยมีนิโคลัสแคลกสตันเนี่ยเสริมท้ายๆเลยครับเพราะว่าเขายังถือว่าเป็นผู้เล่นที่ประสบการณ์น้อยที่สุดในบรรดาผู้เล่นที่พูดถึงนี่คือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในจำนวนนาทีในการลงสนามครับ
เห็นภาพเลยค่ะ แต่ก็เข้าใจได้นะคะ ในส่วนของนิโคลัสแคร็กสตันเนี่ยค่ะ ตัวว่าเขาก้าวขึ้นมาในยามที่ไม่มีจาเรตแอลเลนเนี่ยได้ดีนะคะ การเล่นของเขาดูคล่องแคล่วคล่องตัวค่ะ และก็เล่นเสริมกับเจมส์ harden ได้อย่างดีมากๆ
สิ่งที่แอดมินตูนพูดเนี่ยครับเชื่อว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆบาสหลายๆคนเนี่ยก็เห็นแบบเดียวกันเพราะว่านิโคลัสแคลกสตันเนี่ยเขามีผลงานที่ดีจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ในสนามครับวิ่งขึ้นลงการเล่นเกมบุกการเล่นเกมรับโดยเฉพาะการเล่นเกมรับปากห่วงคือสิ่งที่ทาง Brooklyn Nets เนี่ยเขาต้องการมากที่สุดณเวลานี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่า LaMarcus Aldridge เขาจะมีผลงานเป็นยังไงแต่การป้องกันปากห่วงเนี่ยเอาตัวเลขที่เขาอยู่กับแซนแอนโทนิโอสเปอร์มา
อือฮึ
ในยามที่เขาป้องกันปากห่วงบริเวณในโซนพื้นที่ 3 วินาทีเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยในการยิง field goal ของทีมตรงข้ามเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
59% ในขณะที่นิโคลัสแคลกสตันเนี่ยทำได้ดีกว่าในจุดนี้ครับทีมตรงข้ามยิงได้ค่าเฉลี่ยระดับ
ค่ะ
55% เท่านั้นซึ่งถือว่าต่ำกว่าในขณะที่เจฟกรีนนี่ถือว่าแย่ที่สุดเพราะว่ารูปร่างของเขาเป็นรองอย่างที่บอกคู่ต่อสู้ทีมตรงข้ามเนี่ยยิงระดับ
อืม
69% เลยนะครับในพื้นที่โซนวิน3วินาทีเนี่ยแหละครับดังนั้นครับประเด็นที่มันแตกต่างเนี่ยคืออะไร ประเด็นที่แตกต่างคือนิโคลัสแคลกสันเนี่ยมีเกมรับที่ดีกว่า แต่เกมบุกเขาเป็นรองเจฟกรีนครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมในช่วงท้ายเกมเนี่ยในยามที่ทีมต้องการแต้มใส่คู่ต่อสู้เนี่ย
ค่ะ อืม
ทางสตีฟเนชเขาถึงใช้ dead lineup เป็นเจฟกรีนยืนในตำแหน่งเซนเตอร์ ในส่วนของเดียงเดรจอแดนเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลย เพราะว่าเขาไม่มีการยิงระยะกลาง
อืม
ไม่มีการยิง 3 คะแนน ยิงลูกโทษก็ไม่ค่อยดี ถ้าเกิดโดนตัดฟาวล์เนี่ยเรียบร้อยเลย ดังนั้นการเอาเป็นเจฟกรีนเนี่ยถึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดณเวลานี้นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุตินะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเกิดเอาเป็น Lamarcus Aldridge เข้ามาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการป้องกันเนี่ยโอเคอาจจะเป็นรองนิโคลัสแคลกสตันแต่ว่าเขาดีกว่าเจฟกรีนในขณะที่เจฟกรีนยิง
อืม
3 คะแนนเนี่ยอาจจะดีกว่า
ค่ะ
LaMarcus Aldridge นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นรองกันมากนะครับ
อืม
LaMarcus Aldridge เนี่ยเขาดีตรงที่เขายิง 3 คะแนนได้ระดับ 39%แม้ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยที่เล่นกับแซนแอนโทนิโอสเปอร์ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่บรุกลิน
อืม
nets เนี่ยเปอร์เซ็นต์การยิงตกมานิดนึงอยู่ที่ 36%แต่บวกลบคูณหารแล้วมีทั้งเกมรุกมีทั้งเกมรับแบบนี้เนี่ยไม่แน่นะครับดีไม่ดีเนี่ยเราอาจจะได้เห็น
ค่ะ อืม
dead lineup ชุดใหม่ก็เป็นได้ถ้าสมมุติว่าลามาคัส
ค่ะอืม
aldridge เนี่ยเขามีเกมที่ดีจริงๆ ลงตัวกับบรุกลิน nets จริงๆ เราอาจจะเห็นเขากลายมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวสุดท้ายนะครับในการปิดเกม
ค่ะ
โอเค Big Three เนี่ย3คน อีกคนนึงก็น่าจะเป็นโจแฮร์ริสแล้วก็กลายมาเป็น
อะฮะ
LaMarcus Aldridge เนี่ยครับเป็น dead lineup ชุดใหม่ แต่ถ้าสมมุตินะครับสมมุติว่า LaMarcus Aldridge เล่นไม่ดีจริงๆ ยังเข้ากับทีมไม่ได้จริงๆ
ค่ะอืม
เราก็อาจจะเห็นเจฟกรีนหรือเป็นเบรกกริฟฟินก็เป็นได้นะครับไม่แน่
อะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนได้อีกหลากหลายเลยครับสำหรับสตีฟเนช
เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะนักกีฬาที่ทำแต้มมากที่สุด 6 อันดับในปัจจุบันที่ยังคงเล่นอยู่ในขณะนี้มีถึง 3 คนที่อยู่กับบรูคลิน nets นั่นก็คือเควินดูแรนต์เจมส์ harden แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ LaMarcus Aldridge สำหรับเควินดูแรนต์เนี่ยค่ะเขาก็ได้แหวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ค่ะก็เหลือนักกีฬา top scorer ที่ยังไม่ได้แหวนนั่นก็คือเจมส์ harden กับ LaMarcus Aldridge เรามาติดตามชมกันค่ะว่าในปีนี้ค่ะเขาจะทำได้ไหมเขาจะสามารถคว้าแหวนแล้วก็คว้าแชมป์ได้ไหมแต่ถ้าหากไม่ได้เนี่ยได้อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ความล้มเหลวของ NBA เลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะนี่คือโค้ชทีมปี
จริงครับ
2021 และก็เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ปีนี้ด้วยค่ะและเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าอย่างไรบ้างคะสำหรับบรูคลิน nets เนี่ยคิดว่าจะคว้าแชมป์ในปีนี้กี่เปอร์เซ็นต์อะคอมเมนต์ลงคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะและถ้าจะให้เท่นะคะมีลูกบาสแดงๆหลังชื่อเวลาคอมเมนต์จะยิ่งเท่เข้าไปอีกนะคะถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราค่ะกดไลค์
กด sub ด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ